สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่องมาทำคลิปนะครับจัดส่งพระเครื่องให้ลูกค้าสามองค์นะครับพระเครื่องที่จัดส่งนะครับมีอะไรบ้างนะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับพี่ผู้ชมครับ องค์แรกนะครับพี่ผู้ชมครับนะครับ องค์แรกนะครับคือพระอู่ทองออกศึกนะครับรุ่นจงอางศึกนะครับของวัดมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเขาทำแจกนะครับนะครับให้กับทหารไทยนะครับที่ไปรบในสงครามเวียดนามนะครับนะครับและในสงครามครั้งนั้นนะครับเขาให้ฉายาทหารไทยนะครับเกี่ยวกับเป็นทหารผีนะครับนะครับคือนะครับพอยิงถูกยิงเข้าไปนะครับทหารไทยนะครับแล้วก็ล้มนะครับล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับต่อสู้ใหม่นะครับยิงอีกนะครับก็ล้มไปนะครับล้มไปก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่คือเหนียวครับไม่เป็นอะไรเลยครับในสงครามครั้งนั้นเขาจะรู้กันดีนะครับสงครามเวียดนามนะครับให้ฉายาไว้นะครับว่าทหารไทยคือนะครับทหารผีนะครับคือเหนียวนะครับนะครับแล้วก็มวลสารนะครับที่มาจัดสร้างนะครับพระอู่ทองออกศึกรุ่นจงอางศึกนะครับนะครับก็คือนะครับพระผงสุพรรณนะครับที่ราคาหลักล้านหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับนะครับแล้วก็พระขุนแผนนะครับวัดบ้านกลางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับมวลสารต่างๆอีกมากมายนะครับนะครับนะครับสำหรับเกจินะครับคณาจารย์ที่มาปลุกเสกนะครับสำหรับพระอู่ทองออกศึกนะครับรุ่นจงอางศึกนะครับนะครับก็มีหนึ่งนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับสองหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับสามหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับสี่หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนเยหอมนะครับห้าหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับหกหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับเจ็ดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับแปดหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเก้าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับสิบหลวงปู่นาคนะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับสิบเอ็ดหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับและยังมีอีกมากมายนะครับอาทิเช่นนะครับนะครับนะครับสำหรับรูปลักษณ์นะครับทางช่องจะไปไวหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับองค์จริงนะครับใบหน้านะครับจะติดชัดมากครับคือแบบเก่าคลาสสิกเลยนะครับนี่นะครับนะครับนี่คร่าวๆนะครับแต่องค์จริงนี่คือใบหน้าติดคมชัดนะครับอกนูนเลยนะครับนะครับแบบฉบับของพระขุนอ่าคล้ายๆกับแบบฉบับพระผงสุพรรณนะครับนะครับแบบฉบับพระขุนพระผงสุพรรณนะครับนะครับแล้วก็ล่องแขนเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับความเก่านะครับภาพความเก่าและเอกลักษณ์นะครับของอ่า พระอู่ทองออกศึกรุ่นจงอางศึกด้านหลังจะต้องเป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์แบบนี้เห็นไหมครับเอกลักษณ์เลยแท้ดูง่ายครับพี่ผู้ชมครับเห็นไหมครับ นะครับความเก่านะครับนี่นะครับและองค์นี้นี่ครับมีรอยนิ้วมือด้วยนะครับรอยพิมพ์กดนิ้วมือด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับเนื้อหาที่จัดสร้างนะครับมีทั้งสีนะครับสีดำสีแดงสีขาวสีเทามีหลากหลายสีนะครับและสีดำก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมสุดนะครับรุ่นนี้นี่ก็ไม่ได้หาเช่ากันได้ง่ายครับผู้ชมนะครับมีแต่จะเข้ามามีแต่เขาจะหาเช่าบูชานะครับนะครับเก็บสะสมเอาไว้หรือเอาไว้คุ้มครองตัวนะครับเพราะเป็นพระคล้ายๆกับพระคงกระพันชาตรีนะครับนะครับพระ แคล้วคลาดปลอดภัยคือโอ้สมัยสงครามครั้งนั้นนะครับเวียดเวียดนามเนี่ยครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับนะครับรุ่นนี้รู้จักกันดีเลยครับนะครับคือเขาพูดง่ายๆว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเลยนะครับนะครับพระอู่ทองออกศึกรุ่นจงอางศึกนะครับนะครับองค์ต่อมานะครับนะครับองค์ต่อมานะครับนะครับเดี๋ยวนะครับคุณนะครับอ่าใช่ใช่ครับนะครับคือหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนะครับปลุกเสกนะครับนะครับรุ่นนี้ก็หายากครับที่รับชมครับนะครับสำหรับผู้ที่เขานับถือศรัทธาในองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับนะครับปกตินี่ครับคือวัตถุมงคลหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับที่ปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อพระพุทธโสธรอย่างเดียวนี่ก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นิยมเป็นอย่างมากอยู่แล้วนะครับและทีนี้ผู้ที่เขาสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลหลวงพ่อพระพุทธโสธรเขาก็เขาก็จะแบบว่าพยายามหาที่เป็นเกจิคณาจารย์โด่งดังแล้วก็ปลุกเสกเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อพระพุทธโสธรแล้วก็ออกที่วัดของเขาอย่างเช่นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับแล้วก็หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับนะครับทั้งทั้งสามพระองค์ท่านก็จะมีปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรที่ออกจากวัดของท่านเองนะครับแล้วก็ราคาหลักหมื่นหรือก็ราคาหลักเกือบเกือบหมื่นครับอย่างเช่นหลวงปู่ทิมนี่ก็ราคามีสามหมื่นนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อโสธรของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พิมพ์นิยมนะครับนะครับหลวงปู่แหวนนี่ก็โอ้โห เป็นเกือบเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับเพราะทบนี่ก็เกือบหมื่นนะครับนะครับอันนี้คือของหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับนี่นะครับคือเป็นศิลปะแนวของล้านนานะครับผู้ชมครับคือพระล้านนาท่านจะเป็นยิ้มยิ้มยิ้มนะครับคือนี่นะครับเห็นไหมครับรูปลักษณ์หลวงพ่อพระพุทธโสธรออกไปทางศิลปะล้านนานะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านทรงอยู่ลำปางนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับออกไปศิลปะล้านนาหายากครับพี่ผู้ชมครับที่นะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับที่จัดสร้างหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับด้านหลังนะครับพี่ผู้ชมครับจะเป็นนะครับลาภผลพูนทวีนะครับเห็นไหมครับลาภผลพูนทวีนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ครับลาภผลพูนทวีหลวงพ่อโสธรปีสามหกหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับหายากนะครับรุ่นนี้นะครับนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรด้วยกันสามปีนะครับปีสามสี่ สามหกและสามแปดนะครับทั้งสามปีได้รับความนิยมเหมือนกันหมดและก็หาเช่ายากเป็นอย่างมากนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่องนะครับจึงได้นำนะครับวัตถุมงคลนะครับนะครับที่ ผู้ที่รับชมนะครับนะครับได้เช่านะครับเช่าสามองค์นะครับก็คือหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษมเขมอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อพระพุทธโสธรที่หลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับแล้วก็พระอู่ทองออกศึกรุ่นจงอางศึกนะครับสำหรับผู้รับชมนะครับสนใจเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ นะครับที่ทางช่องนะครับนะครับแบ่งปันให้เช่าบูชาก็แตะไปที่ชื่อช่องนะครับมีพระเครื่องให้รับชมนะครับแล้วก็เช่าบูชาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ